ในวิดีโอนี้เป็นการฉลองว่าช่องนี้มีผู้ติดตามครบ 1,000 คน เพื่อเป็นการตอบแทนท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน ในวิดีโอนี้จะกล่าวถึง Lagrangian mechanics หรือกลศาสตร์ Lagrangian ซึ่งคิดค้นหลังจากทฤษฎีการเคลื่อนที่ของนิวตัน จึงทำให้สมการลากรังนี้น่าจะมีแนวทางที่ดีกว่าแบบนิวตัน ซึ่งมีสมการ F เท่ากับ ma มากน้อยอย่างไร จะอธิบายในวิดีโอนี้ให้กระจ่างอย่างชัดเจน และนำมาต่อยอดสู่การใช้สมการในการอธิบาย standard model ที่มีความซับซ้อนที่สุดทฤษฎีหนึ่งในฟิสิกส์ ซึ่งสมการลากรังนี้มีความทรงพลังอย่างไร มาติดตามชมในวิดีโอนี้กันครับ เริ่มกันที่ปริมาณทางฟิสิกส์แบ่งเป็น 2 ปริมาณคือ เวกเตอร์และสเกลาร์ ปริมาณเวกเตอร์คือปริมาณที่ประกอบด้วยขนาดและทิศทางทั้งสองอย่าง โดยห้ามขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น แรงที่จะผลักกล่องจากซ้ายไปขวาคือทิศทาง ส่วนจะดันกล่องได้เร็วหรือช้าขึ้นกับขนาดของแรง อีกหนึ่งปริมาณคือสเกลาร์คือปริมาณที่มีขนาดเท่านั้น เช่น มวล ปริมาตรน้ำ พลังงานจลน์ที่ขึ้นกับความเร็ว T เท่ากับ 1/2 mv กำลังสอง พลังงานศักย์โน้มถ่วงที่ขึ้นกับความสูง V เท่ากับ mgh พลังงานศักย์ในสปริงที่ขึ้นกับระยะยืด x โดยมีสูตรเป็น V เท่ากับ 1/2 kx กำลังสอง เมื่อแรงดันกล่องมีความเร่งได้ความสัมพันธ์ F เท่ากับ ma เมื่อความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์คูณกับมวลกล่องที่เป็นปริมาณสเกลาร์ทำให้ได้ปริมาณแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ จึงสรุปสั้นๆได้ว่าเมื่อปริมาณเวกเตอร์คูณกับปริมาณสเกลาร์จะได้ปริมาณเวกเตอร์ออกมา เครื่องหมายในวิดีโอนี้ส่วนใหญ่เป็นการพิจารณาแบบแยกแกน จึงละเครื่องหมายเวกเตอร์ เพื่อให้ง่ายในการเขียนและการอธิบาย ความเร็วมีสมการว่า v เท่ากับ dx by dt เขียนอยู่ในรูปใหม่เป็น x dot ส่วนความเร่งคือ a เท่ากับ dv by dt หรือเท่ากับ x ถูกดิฟด้วย t จำนวน 2 ครั้ง เขียนใหม่เป็น x double dot ดังนั้นความเร็วเชิงมุมโอเมก้าก็จะเท่ากับเซตา dot เท่ากับ d เซตา by dt และความเร่งเชิงมุมคือ อัลฟาจะเท่ากับเซตา double dot เท่ากับ d theta dot by dt โดยพลังงานจลน์ T เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลังสองเปลี่ยนเป็น T เท่ากับ1ส่วน2 mx dot กำลังสอง เมื่อพิจารณาแรงใน1มิติ F เท่ากับ ma เปลี่ยนไปเป็น F เท่ากับ mxx double dot การมีจุดอยู่บนตัวแปรหมายความว่าตัวแปรนั้นถูกดิฟด้วยค่า t ที่เป็นเวลา ในปี 1687 เซอร์ไอแซค นิวตันได้เผยแพร่กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันทั้ง 3 ข้อ โดยสมการในกฎข้อที่ 2 F เท่ากับ ma ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ใช้ปริมาณเวกเตอร์ในการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของระบบต่างๆ ซึ่งใช้คณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเวกเตอร์ที่มีขนาดและทิศทางที่มีความยุ่งยากในการคำนวณเมื่อระบบนั้นมีความซับซ้อนขึ้น ซึ่งต่อมาในปี 1750 สมการลากรางจ์ได้ถูกนำเสนอเป็นครั้งแรกโดยสองนักคณิตศาสตร์ ออยเลอร์ และโจเซฟ หลุยส์ ลากรางจ์ สมการนี้จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าสมการออยเลอร์ลากรางจ์ในวิดีโอนี้จะเรียกแบบสั้นๆว่าสมการลากรางจ์ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญคือ Lagrangian ใช้ตัว L ใหญ่ นิยามว่าพลังงานจลน์ลบด้วยพลังงานศักย์ซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์ซึ่งสามารถหาสมการการเคลื่อนที่ที่มาอธิบายระบบกลศาสตร์ต่างๆได้แบบนิวตันเหมือนกันและสามารถอธิบายในระบบที่ซับซ้อนได้ง่ายกว่าแบบนิวตันวิธีการใช้สมการลากรางจ์จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันต่อครับ มวลติดสปริง เมื่อใช้กฎนิวตัน F เท่ากับ ma พิจารณาในแกน x ในแนวราบ ได้สมการเคลื่อนที่ออกมาเป็นลบ kx เท่ากับ ma ในแกน x โดยค่า k คือค่าคงที่สปริง ถัดมาพิจารณาโดยใช้สมการลากรางจ์พลังงานจลน์ T เท่ากับ1ส่วน2 mx dot กำลังสองพลังงานศักย์ในสปริง v เท่ากับ1ส่วน2 kx กำลังสองดังนั้น Lagrangian ที่นำพลังงานจลน์ตั้งลบด้วยพลังงานศักย์จะได้ออกมาตามสมการสีเหลือง จากนั้นพิจารณาพิกัดทั่วไปหรือ generalized coordinate คือ x ทำให้สมการลากรางจ์เมื่อ partial diff Lagrangian L ด้วย x จะเท่ากับลบ kx diff Lagrangian ด้วย x dot จะเท่ากับ mx dot และ diff ด้วยเวลา t จะเท่ากับ mx double dot จากนั้นนำไปแทนค่าในสมการลากรางจ์และจัดรูปก็จะได้ลบ kx เท่ากับ mx double dot ซึ่งได้สมการการเคลื่อนที่เหมือนกับแบบนิวตันตามกรอบสีแดง พิจารณาลูกตุ้มหรือระบบเพนดูลัมโดยวิธีแบบนิวตัน ต้องแตกเวกเตอร์และพิจารณาแรงในการหมุน หรือ torque เท่ากับ I alpha ได้สมการการเคลื่อนที่ออกมาเป็น theta double dot บวก g ส่วน L sin theta เท่ากับ 0 เมื่อคำนวณผ่านสมการลากรางจ์ต้องพิจารณาในพิกัดเชิงขั้วหรือ polar coordinate โดยให้ด้านบนเป็น 0 ซึ่งระยะที่ต่ำลงมาจากเส้นประสีเหลืองจะมีค่าเป็นลบ ให้ความยาวเส้นเชือกนั้นมีค่าเท่ากับ L พลังงานจลน์เท่ากับ1ส่วน2 m คูณ L กำลัง2 theta dot กำลัง2บวก L dot กำลัง2ซึ่ง L dot นั้นเส้นเชือกไม่มีการยืดออกตามเวลาที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเทอม L dot กำลัง2จึงมีค่าเป็น0ทำให้เขียนใหม่ได้เป็น1ส่วน2 ml กำลัง2 theta dot กำลัง2พลังงานศักย์เท่ากับลบ mgl cos theta ดังนั้น Lagrangian จึงเขียนได้เป็น L เท่ากับ1ส่วน2 ml กำลัง2 theta dot กำลัง2บวก mgl cos theta Generalized coordinate ที่เลือกพิจารณาเป็น theta สมการลากรังเมื่อ diff ลากรังด้วย theta เท่ากับลบ mgl sin theta diff ลากรังด้วย theta dot เท่ากับ ml กำลัง2 theta dot และ diff ด้วยเวลา t เท่ากับ ml กำลัง2 theta double dot แทนค่าและจัดรูปสมการการเคลื่อนที่ของเพนดูลัมก็จะเหมือนกับวิธีการของนิวตัน ระบบสปริงเพนดูลัมที่สปริงมีระยะยืดเป็น x ทำให้ระบุตำแหน่งลูกตุ้มในแนวดิ่งได้เป็น L บวก x cos theta พลังงานจลน์จึงมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 m คูณด้วย L บวก x กำลัง2 theta dot กำลัง2บวก x dot กำลัง2โดย x dot เป็นระยะยืดที่เปลี่ยนแปลงตามเวลา พลังงานศักย์มีค่าเป็นลบ mg คูณด้วย L บวก x cos theta และยังบวกด้วย1ส่วน2 kx กำลัง2ซึ่งเป็นพลังงานศักย์ในสปริง จึงได้ Lagrangian เป็นดังสมการสีเหลือง Generalized Coordinate ในระบบนี้มี 2 ค่าคือ x กับ theta สมการลากรางจ์ที่ขึ้นกับ x ระยะยืดของสปริง และสมการลากรางจ์ที่ขึ้นกับ theta คือมุมที่กวาดไป ซึ่งระบบสปริงเพนดูลัมได้สมการการเคลื่อนที่มา 2 ชุด โดยเห็นได้ว่าสมการลากรางจ์สามารถหาสมการการเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าแบบนิวตันในระบบที่ซับซ้อนกว่า โดยใช้แค่พลังงานและการกำหนดพิกัดที่ใช้ได้อย่างถูกต้อง อีกหนึ่งตัวอย่างที่ใช้สมการลากรางจ์ในการคำนวณหาสมการการเคลื่อนที่คือ Double Compound Pendulum โดยเป็นแท่งพื้นที่หน้าตัดกลม2อันมาติดกัน และมีจุดหมุนบริเวณข้อต่อ เพราะฉะนั้นระบบนี้จึงใช้ Generalized Coordinate เซตา1คือมุมกลางของแท่งด้านบน และเซตา2คือมุมกลางของแท่งด้านล่าง เมื่อหาสมการการเคลื่อนที่ได้ก็สามารถเขียนการเคลื่อนที่ของ Double Compound Pendulum ได้ จึงเป็นการตอกย้ำว่าสมการลากรางจ์สามารถหาวิธีที่จะหาสมการการเคลื่อนที่ที่มาอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆในฟิสิกส์ได้ง่ายกว่าในแบบนิวตันในระบบที่ซับซ้อนยิ่งกว่า การประยุกต์ Lagrangian Mechanics ในฟิสิกส์แขนงต่างๆ ได้แก่ Dynamics of Oscillating System เป็นหัวข้อที่ศึกษาเกี่ยวกับระบบที่มีการสั่นอย่างซับซ้อน เช่น มวล3ก้อนติดกันด้วยสปริง2ตัว ซึ่งมักใช้ในการจำลองการสั่นของโมเลกุล ถัดมา Action โดยใช้ตัวอักษร S พิมพ์ใหญ่ เท่ากับการอินทิเกรต Lagrangian จากเวลา t1 ถึง t2 ซึ่งสามารถคาดการณ์ได้ว่าอนุภาคในแวดล้อม 1-1 นั้น เคลื่อนที่จาก A ไป B ด้วยเส้นทางใดได้บ้าง สามารถต่อยอดในเรื่อง The Principle of Least Action และ Feynman Path Integral ในกลศาสตร์ควอนตัม ก่อนจะพูดถึง Lagrangian ของ Standard Model ต้องให้เห็นภาพรวมถึงความสัมพันธ์ต่างๆ ใน Standard Model ประกอบด้วยกลุ่มอนุภาคควาร์กมี 6 ประเภทคือ Up Down Charm Strange Top Bottom กลุ่มอนุภาคเลปตอนมี 6 ประเภทคือ อิเล็กตรอน มิวออน ทาว อิเล็กตรอนนิวตริโน มิวออนนิวตริโน ทาวนิวตริโน กลุ่มอนุภาคสื่อแรงคือ กลูออน โปรตอน Z และ W Boson และสุดท้ายอนุภาค Higgs Boson เริ่มกันที่ความสัมพันธ์ปฏิกิริยาแบบเข้ม โดยมีกลูออนเชื่อมประจุอนุภาคสีเหล่ากลุ่มอนุภาคควาร์กจึงเรียกว่าควอนตัมโครโมไดนามิกหรือ QCD ในการอธิบายความสัมพันธ์ตามพื้นที่สีเขียว ถัดมาความสัมพันธ์ปฏิกิริยาแม่เหล็กไฟฟ้า โดยมีผลของแม่เหล็กไฟฟ้าโดยอนุภาคโฟตอนเป็นอนุภาคสื่อแรง จึงใช้ควอนตัมอิเล็กโทรไดนามิกหรือ QED ในการอธิบายความสัมพันธ์ตามพื้นที่สีแดง ถัดมาความสัมพันธ์ปฏิกิริยาแบบอ่อน โดยมีอนุภาคโฟตอน W และ Z Boson เป็นสื่อแรง จึงใช้ Quantum Flavor Dynamics หรือ QFD เพื่อมาอธิบายความสัมพันธ์ตามพื้นที่สีเหลือง ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากทราบรายละเอียดมากขึ้นเกี่ยวกับแรงพื้นฐานในจักรวาล สามารถคลิกได้ที่ไอคอนตัว i ทางด้านบนขวาครับ และความสัมพันธ์สุดท้าย ความสัมพันธ์ปฏิกิริยาสนาม Brown-Englert Higgs หรือ BEH ซึ่งเป็นสนามสเกลาที่จะต่อยอดไปสู่ Symmetry Breaking Lagrangian ที่นำมาอธิบายในวิดีโอนี้จะใช้รูปแบบ 4 บรรทัด ที่เรามักเห็นกันบนเสื้อและถ้วยกาแฟ ในเทอมที่ 1 ลบ1ส่วน4 F subscript mu nu F super subscript mu nu โดย F mu nu นั้นคือ Field Strength Tensor ในรูปแบบเมทริกซ์โดยมี mu กับ nu เป็น Lorentz Index Lorentz Index นั้นจะมีอยู่ 4 ค่าคือ x y z ซึ่งแสดงถึง 3 มิติ และอีก 1 ค่าคือเวลารวมเป็น 4 ค่า โดยในเทอมนี้เป็นการอธิบายถึงปฏิกิริยากูออน Higgs Boson Z และ W และโฟตอน ยกเว้นปฏิกิริยากับอนุภาคฮิกส์เทอมที่ 2 เป็นการอธิบายถึงอนุภาคสื่อแรงมีปฏิกิริยาอย่างไรกับกลุ่มอนุภาคควาร์กและเลปตอนที่ไม่รวมปฏิกิริยาของฮิกส์ เทอมที่ 3 คือ Hermitian Conjugate ของเทอมที่ 2 เทอมที่ 4 อธิบายอนุภาคที่มีผลกระทบจากสนาม BEH เป็น phi และ Y I J คือยูกาวะเมทริกซ์ส่วนเทอมที่ 5 ก็คือ Hermitian Conjugate ของเทอมที่ 4 เทอมที่ 6 อธิบายถึงอนุภาคสื่อแรงปฏิกิริยาแบบอ่อนภายใต้ผลของสนาม BEH ส่วนเทอมที่ 7 อธิบายถึงพลังงานศักย์ของสนาม BEH ซึ่งในแต่ละเทอมนั้นยังมีรายละเอียดอีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวในวิดีโอนี้ แต่ในโอกาสหน้าก็ยังมีอีกแน่นอน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า Lagrangian นั้นได้ถูกคิดค้นมาเป็นเวลาเกือบ 300 ปี ซึ่งสามารถต่อยอดจนถึงการอธิบาย Standard Model ซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กและซับซ้อนที่สุดในทฤษฎีฟิสิกส์ได้ Lagrangian Mechanics จึงกลายเป็นตัวช่วยสำคัญในการคลี่คลายปรากฏการณ์ต่างๆทางฟิสิกส์จนมาถึงปัจจุบัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารของช่องนี้ให้มากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ